สนับสนุนโดย
Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส โรงแรมคริสตัลเจดระยองให้ทุกนาทีของคุณที่นี่ สบายเหมือนบ้านของคุณ วันนี้พาคุณผู้ชมมาลองทดสอบรถยนต์ Volvo EX30 นะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาขึ้นชื่อว่าเป็น SUV ที่มีความปราดเปรียว แล้วก็มีความสนุกในการขับขี่ครับ วันนี้เป็น one day trip สั้นๆนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับว่ารถคันนี้จะสนุกสนานขนาดไหนครับ Volvo EX30 เนี่ยนะครับ คันนี้ที่ผมลองขับอยู่ตอนนี้เป็น Single Motor นะครับ หรือว่ามอเตอร์เดี่ยวก็ 272 แรงม้านะครับ แรงบิดก็ 343 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0 ถึง 100 เนี่ย 5.3 วินาทีนะครับ แล้วก็มีโหมดการใช้งานที่อย่างที่ผมบอก มันต้องศึกษาเลยนะ ถ้าจะใช้เนี่ย อย่างเนี่ยโหมดที่เป็นเหมือนกับตัว Pilot Assist เนี่ยนะครับ ก็ยกคันเกียร์ลงมาอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ผมล็อกความเร็วอัตโนมัติไปแล้ว ลองดูครับ เดี๋ยวดูนะ เนี่ยรถก็ขับไปตามปกติ เห็นไหมฮะ พอรถเริ่มปุ๊บ นี่ดึงกลับเข้ามาในเลนเองครับ ดึงกลับเข้ามาในเลนเองครับ แต่จะได้ยินเสียงเขาก็จะเตือนว่าเฮ้ย ผู้ขับขี่ต้องจับพวงมาลัยนะ คือไม่ใช่โยนภาระไปให้รถทำงานอย่างเดียวครับ นะครับ โดยเงื่อนไขเนี่ยคือว่าระบบนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อมีความเร็วตั้งแต่ 60 ไปจนถึง 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ อย่างที่บอกว่า Volvo ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้ว ในเรื่องของระบบความปลอดภัยใช่ป่ะ เรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo เนี่ยเพราะฉะนั้น Volvo ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้ นอกจากนี้เนี่ยระบบพวกนี้ยังมีการเตือนด้วยนะครับ เตือนใน area ของคนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกัน เช่นมีระบบเตือนเวลาที่จะมีมอเตอร์ไซค์มาใกล้ๆอย่างเงี้ย จะเปิดประตูอย่างเงี้ยก็จะมีระบบเตือนนะครับ มีระบบถอยจอดช่วยถอยจอดอัตโนมัติจะถอยแบบเข้าซอง หรือถอยแบบขนานก็ได้นะครับ มีระบบคอยช่วยเหลือด้วยนะ นอกจากนี้ก็เป็นเรื่องของ การขับใช้งาน ที่ต้องบอกว่า แล้วแต่นะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการเสริมความปลอดภัยที่เพิ่มเติมขึ้นมา ผมให้ดูสมรรถนะหน่อย ผมกดคันเร่งนะ 3 2 1 ไป นี่ครับ0ถึง100 5.3 วินาทีเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ นะครับ แต่ที่ผมชอบผมก็บอกเลยว่ายังคงเป็นเรื่องแบบดีไซน์ความสวยงามนะ ขับแล้วเพลินดีนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของสมรรถนะนะที่บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมีคำถาม question ในเรื่องของ สมรรถนะของรถยนต์ไฟฟ้า แต่ว่า Volvo ก็สามารถที่จะตอบสนองได้ดีนะครับ ตอบโจทย์ได้ดี เดี๋ยวช่วงบ่ายมีโอกาสไปสลับเป็น ตัว performance ครับ ที่เป็น มอเตอร์ 2 ตัว อันนั้นต้องบอกว่าแรงม้ากระโดดขึ้นไปอีกเป็นเท่าเลยอะ แล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาว่ากันครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัว twin motor ครับพอเป็น twin motor แน่นอนครับ เน้นในเรื่องของสมรรถนะนะครับ สมรรถนะที่รถคันนี้จะมอบให้ก็คือ 428 แรงม้าครับนะครับ แรงบิดระดับ 500 กว่านิวตันเมตรนะครับ อัตราเร่ง 0 ถึง 100 เนี่ย 5.3 วินาทีเท่านั้นนะครับ โดยที่ต้องบอกว่าความเร็ว top speed สูงสุดก็ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะเห็นว่า top speed เนี่ยก็เท่ากันนะครับ ใกล้เคียงกันกับตัวที่เป็น single motor หรือมอเตอร์เดี่ยวนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือตัวอัตราเร่ง 0 ถึง 100 ครับ จากตัวมอเตอร์เดี่ยวเนี่ย 5.3 วินาที ตัวนี้เนี่ยใช้เวลาเพียง 3 วินาทีกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ส่วนระยะทางในการวิ่งใช้งานครับ range ต่อ 1 ชาร์จเนี่ย single motor หรือมอเตอร์เดี่ยวเนี่ย 540 กิโลเมตร ตัวนี้เนี่ยอยู่ประมาณ 520 กิโลเมตร ก็ต้องถือว่าใกล้เคียงกันครับ แล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลองขับกันครับ ตอนนี้มานั่งอยู่ในตัวที่เป็น Twin Motor ครับ ตัวนี้เน้น Performance เลยนะครับ มอเตอร์ 2 ตัวครับ ก็เท่าให้ feeling เหมือนกับเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าแรงม้าไประดับ 400 กว่าแรงม้า แรงบิด 500 กว่านิวตันเมตร ก็ ระยะทางใกล้ๆเคียงกันครับ ตัวมอเตอร์เดี่ยว single motor เนี่ย 540 กิโลเมตร ตัวนี้เขาบอกว่า 520 กิโลเมตร จะเห็นว่าต่างกันแค่ประมาณ 20 กิโลเมตรเท่านั้นเองนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไฮไลท์ของตัวนี้อยู่ที่เรื่องของอัตราเร่งครับ เพราะว่าอัตราเร่งของตัวนี้0ถึง100เนี่ยเหลือประมาณ 3 วินาทีกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ จากตัวมอเตอร์เดี่ยวที่เป็น 5.3 วินาทีนะครับ top speed เท่ากันเลยครับ ประมาณ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั้นจะเห็นว่าตัว top speed เนี่ยไม่ได้มีเรื่องของความแตกต่างใดๆนะครับ ความแตกต่างที่เกิดขึ้นชัดเจนก็คือเรื่องของอัตราเร่งนั่นแหละนะฮะที่เป็นตัวแปรที่สำคัญ เพราะนั้นเนี่ยใครที่ชอบประเภทว่าสมรรถนะนะครับ เอาแรงดึงๆ เอาแบบเร่งปุ๊ดปั๊ดทันใจทันใจแล้วก็ต้องเป็นตัวนี้แหละนะครับ ตัว twin motor นี่เลย แต่ถ้าใครที่ อาจจะไม่ได้ จะต้องเน้นแรงขนาดนั้นนะ ผมว่าตัวมอเตอร์เดี่ยวก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวผมลองกดคันเร่งวืด โอ้ นะ จี๊ดมากเลยนะครับ ดึงเข้าไปจี๊ดเลย บอกให้ นะ นี่ ถ้าไม่คุ้นไม่ชินนะครับ อีกอย่างคือถ้าสภาพแวดล้อมไม่ได้นะ ฝนตกถนนเปียกถนนลื่นนี่ อย่าได้กดมิดนะครับอย่าได้กดหมดนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะเสียวนะ ก็ เป็น feeling ของรถมอเตอร์คู่จริงๆอ่ะ นะ แต่ว่าตัวองค์ประกอบอื่นๆครับก็ยังถือว่า เป็นเหมือนกันกับตัวมอเตอร์เดี่ยวนะครับเรื่องของระบบเครื่องเสียงระบบแอร์ระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ย อันนี้เขาก็ มีมาให้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับเป็นอีก option หนึ่งสำหรับคนที่เน้นสมรรถนะเน้นในเรื่องของการขับขี่อย่างแท้จริงครับ ต้องบอกว่าหลังจากที่ลองขับเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยนะครับ ผมว่าฟังก์ชันทุกอย่างเนี่ยก็ใกล้เคียงกันกับตัวมอเตอร์เดี่ยวเพราะนั้นจะเห็นว่า position ของราคาเนี่ยจะต่างกันอยู่ประมาณนิดหน่อยเท่านั้นนะครับเรียกว่าเอาใจคนที่อยากได้สมรรถนะอยากจะได้ความแรงก็เลือกตัวที่เป็น twin motor นะครับมอเตอร์คู่คันนี้ต้องบอกว่าขับสนุกแน่แต่ว่าโหดจัดครับอย่างที่ผมบอกคือมันเป็น feeling ของมอเตอร์คู่เพราะนั้นจะเป็น feeling ของรถที่ต้องบอกว่าขับ4นะครับแต่ว่าโหดจัดคืออะไรแรงดึงแรง G ที่เกิดเพราะฉะนั้นใครที่จะใช้ตัว twin motor ตัวนี้นะครับผมอยากจะแนะนำอย่างนี้ว่า1นะครับให้ดูในเรื่องของทักษะการควบคุมรถการขับขี่ใช้งานด้วย2นะครับเรื่อง condition สภาพพื้นถนนต่างๆถนนเปียกถนนลื่นนี่ต้องระมัดระวังให้ดีเลยแหละนะครับอย่างที่3ทำความคุ้นชินทำความคุ้นเคยกับตัวรถก่อนจะใช้มันเต็มประสิทธิภาพครับอาจจะเหยียบมิดเหยียบมิดกดสุดกดสุดเนี่ยอันตรายนะครับต้องระวังไว้ให้ดี อย่างไรก็ตามต้องถือว่าเป็นรถที่ขับสนุกครับรถนั้นทำมาเพียบพร้อมทำมาดีอยู่แล้วนะครับเราอะทำความรู้จักกับรถปรับตัวเข้าหารถมันจะได้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพท้ายที่สุดก็คือ EX30 ยังคงเป็นจุดเด่นของเขานะครับในเรื่องของการขับขี่อย่างแรกเลยก็คือว่าเรื่องของการดีไซน์ครับออกแบบมาสวยงามดีทีเดียวนะครับอย่างที่2เรื่องของระบบความปลอดภัยอย่างที่3เนี่ยต้องบอกว่าผมว่ามันเป็นเรื่องของฟังก์ชันในเรื่องของการใช้งานครับฟังก์ชันที่เขาให้มาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบความปลอดภัยหรือจะเป็นในตัวของไฟนะครับในเรื่องของแสงสีเสียงต่างๆเนี่ยต้องถือว่าครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับไปทดสอบทดลองขับแล้วก็ลองตัดสินใจดูเพราะว่าราคา position ของ EX30 เนี่ยแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับเลือกให้ถูกต้องแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าสำหรับผมนะผมมีในใจอยู่แล้วแหละคุณมีในใจของคุณว่าไงไปลองขับ Volvo EX30 แล้วมาบอกกันด้วยนะครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ